สวัสดีครับ วันนี้ชวนทุกคนมาฝึกฟังภาษาอังกฤษแบบเป็นคำบรรยายภาพนะครับ ผมจะมีภาพขึ้นให้นะครับ แล้วก็จะอ่านข้อความให้ฟังทีละข้อนะครับ A B C D เราจะต้องตั้งใจฟังนะครับ แล้วก็จับให้ได้ว่าข้อไหนนะครับ บรรยายภาพที่เห็นนี้ได้ถูกต้องที่สุดนะครับ ถ้าพร้อมแล้วภาพแรกครับ เห็นอะไรครับ สังเกตนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วมาฟังนะครับ ข้อ A บอกว่า She's having a chat on the phone. ข้อ B ครับ She's texting someone. ข้อ C ครับ She's picking up a call. ข้อ D ครับ She's not answering the phone. ข้อไหนครับ อีกรอบนะครับ She's having a chat on the phone. ข้อ B ครับ She's texting someone. ข้อ C ครับ She's picking up a call. ข้อ D ครับ She's not answering the phone. ข้อไหนน่าจะตรงที่สุดครับ อีกรอบนะครับ รอบสุดท้าย ข้อ A She's having a chat on the phone. ข้อ B ครับ She's texting someone. ข้อ C She's picking up a call. ข้อ D ครับ She's not answering the phone. เฉลยครับ ข้อไหนตรงที่สุดครับ ภาพที่เห็นคือข้อ B ถูกต้องครับ She's texting someone. เธอกำลัง texting แปลว่าส่งข้อความนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับ คนไทยเนี่ยจะเรียกว่าพิมพ์แชทใช่ไหม inbox ส่งข้อความนะครับ แต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำว่า texting นะครับ แปลว่าพิมพ์ข้อความส่งหรือว่าแชทส่งหากันนั่นเองนะครับ เธอกำลังส่งข้อความหาใครบางคน เราอาจจะไม่เห็นหน้าจอเนาะ แต่ว่าเนื่องจากว่าข้ออื่นเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ ก็เลยเดาว่าน่าจะทำสิ่งนี้นะครับ ข้ออื่นคืออะไรครับ ข้อ A บอกว่า She's having a chat on the phone. Having a chat ไม่ได้แปลว่ากำลังแชทคุยนะครับคำว่า having a chat แปลว่าพูดคุยนะครับ เหมือน talking นั่นแหละ แต่ having a chat ก็อาจจะเป็นกันเองนะครับ ไม่ใช่คุยเรื่องงานนะครับ แปลว่าคุยเล่นคุยแบบคุยกับเพื่อนนะครับ เธอกำลังคุยสนุกสนานอยู่บนโทรศัพท์นะครับ ใช้โทรศัพท์คุยอยู่ใช่ไหม ไม่ได้คุยโทรศัพท์นะครับเธอกำลังพิมพ์ส่งข้อความนะ ถ้าคุยทำไมครับ คุยก็ต้องแนบหูถูกไหมแต่ท่านี้ไม่ได้คุยโทรศัพท์นะครับ อย่าสับสนนะครับ having a chat ไม่ได้แปลว่าส่งข้อความนะครับ แปลว่าพูดคุยนะครับ แบบเป็นกันเอง ถ้าส่งข้อความคือ texting นะครับ ข้อ C She's picking up a call แปลว่าเธอรับสายที่โทรเข้ามานะครับ ใช่ไหม ไม่น่าใช่นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับการโทรศัพท์เข้ามานะ น่าจะเป็นการส่งข้อความหรืออาจจะเล่น Facebook ก็ได้ไม่รู้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่การรับสายที่โทรเข้ามาแน่นอนนะครับ ข้อ D She's not answering the phone เหมือนกันนะครับ มีสายโทรเข้ามาแต่ว่าเธอไม่รับสาย อาจจะกดทิ้งหรืออาจจะไม่สนใจก็ว่าไปอย่างนะครับ อันนี้เธอยิ้มด้วยนะครับ นั่นกำลังมีความสุขไม่ใช่ยุ่งอยู่นะ ข้อนี้ก็น่าจะไม่ใช่นะครับ ที่เป็นไปได้ที่สุดคือข้อ B นะครับ เธอน่าจะกำลังส่งข้อความหาใครบางคนอาจจะส่งสติ๊กเกอร์อยู่ส่งไลน์อยู่นะครับ <laughs> โอเค ภาพต่อมาครับ ดูแล้วเห็นอะไรบ้างนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ แล้วมาฟังว่าข้อไหนอธิบายได้ถูกต้องที่สุด ข้อ A บอกว่า she's shoplifting in the store ข้อ B ครับ she's shopping in the store ข้อ C ครับ she's browsing in the store ข้อ D ครับ she's working in the store น่าจะเป็นข้อไหนครับ ดูเหมือนใช่ทั้งหมดใช่ไหมครับ แต่ว่าดูภาพดีๆนะครับ ข้อ A she's shoplifting in the store ข้อ B ครับ she's shopping in the store ข้อ C ครับ she's browsing in the store ข้อ D ครับ she's working in the store รอบสุดท้ายนะครับ ข้อ A she's shoplifting in the store ข้อ B ครับ she's shopping in the store ข้อ C she's browsing in the store ข้อ D ครับ she's working in the store เฉลยครับ ข้อไหนตรงกับภาพที่เห็นที่สุดครับ ตอบข้อ A ถูกต้องนะครับ บอกว่า she is shoplifting in the store เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ Shoplifting แปลว่าขโมยของนะครับ ขโมยของจากร้านค้านะครับ ใช่ไหม มีที่ไหนครับ หยิบของใส่กระเป๋าตัวเอง มันต้องใส่ตะกร้าถูกไหม หรือว่ารถเข็นนะครับ อันนี้หยิบใส่กระเป๋าเฉยเลยนะครับ น่าจะเป็นแชมเปญราคาแพงนะครับ ข้อนี้น่าจะตรงที่สุดนะ คือเธอขโมยสินค้าในร้านค้านั่นเองครับ ข้อ B บอกว่าอะไรครับ She is shopping in the store เธอกำลังซื้อของนะครับ จับจ่ายซื้อของอยู่ในร้านค้านะครับ ใช่ไหม ก็ไม่น่าจะใช่นะครับ น่าจะขโมยนั่นแหละนะ ข้อ C she's browsing in the store คำว่า browsing นะครับ ก็แปลว่าเดินดูของนะครับ เดินดู browsing ก็เหมือนเว็บ browse ใช่ไหมครับ ที่เราเองดูเว็บเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ ก็คือดูเฉยๆนะครับกำลังเดินดูของ เดินดู เดินเลือกสินค้าอยู่ในร้านค้านะครับ ไม่น่าใช่นะ ข้อ D แหละครับ บอกว่า she's working in the store ใช่ไหม ฉันทำงานที่นี่ไม่ได้ขโมย ฉันทำงานที่นี่ ก็ไม่น่าใช่นะครับ ไม่ได้ใส่ชุดพนักงานนะ เป็นชุดของคนทั่วไปนะครับ เป็นลูกค้านั่นเองนะ ก็คือข้อ A นะครับ เธอกำลังขโมยสินค้าในร้านค้านั่นเองครับ ภาพนี้นะครับสังเกตให้ดีนะครับว่าใครทำอะไรนะครับ เกิดอะไรขึ้นในภาพนี้ มาฟังว่าข้อไหนตรงที่สุดนะครับ ข้อ A บอกว่า the woman doesn't like a massage ถูกไหมครับ ข้อ B the woman is replying a message ข้อ C ครับ the woman is sleeping on the couch ข้อ D ครับ the woman is having a massage เสียงมันคล้ายๆกันนะครับ ข้อไหนเนี่ย เอาใหม่นะครับ ข้อรอบ 2 นะครับ ข้อ A the woman doesn't like a massage ข้อ B ครับ the woman is replying a message ข้อ C ครับ the woman is sleeping on the couch ข้อ D ครับ the woman is having a massage รอบสุดท้ายนะครับ ข้อ A the woman doesn't like massage ข้อ B ครับ the woman is replying a message ข้อ C the woman is sleeping on the couch ข้อ D ครับ the woman is having a massage ข้อไหนครับ A B C D ที่บรรยายภาพนี้ได้ตรงที่สุดครับ ตอบข้อ D ถูกต้องนะครับ เขาบอกว่า the woman is having a massage แปลว่าอะไรครับ ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังรับการนวดอยู่นั่นเองนะครับ massage ก็คือการนวดนะครับ ไม่ใช่ message นะครับคำว่านวดนะครับ แบบนี้ที่เราชอบเห็นว่าคนเขา <laughs> อยู่ข้างทางใช่ไหม เขาจะเรียกพูดอะไรครับ massage massage นะครับ massage ไหมคำนี้นะครับ อ่านว่า massage เน้นพยางค์หลังนะครับ massage ไม่ใช่ message นะครับ ไม่ใช่ massage นะครับ massage คำหน้าก็ ma แล้วก็ sage massage เน้นพยางค์หลังนะครับ แปลว่านวดนะครับผู้หญิงคนนี้กำลังรับการนวดอยู่เห็นไหมครับ ข้อ A บอกว่าอะไร The woman doesn't like a massage ถูกไหมครับ ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยไม่ชอบการนวดนะครับ ใช่ไหมโอ้โห หลับสบายนะครับ ดูท่าทางเธอน่าจะชอบนะ ไม่ใช่ไม่ชอบนะครับ ข้อ B ล่ะ The woman is replying a message สองคำนี้นะครับ ต่างกันแค่ตัวเดียวคือ A กับ E ใช่ไหมครับ อันนี้แปลว่าอะไรครับ ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังตอบกลับข้อความอยู่นะครับ ใช่ไหม <laughs> เธอนอนอยู่นะครับ ไม่ใช่ตอบข้อความนะครับ คำนี้คือ massage ถ้าเป็น A นะ massage ถ้าเป็น E ครับ message เน้นพยางค์แรกนะครับ แม้แม้แม้ครับนะครับ message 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 ก็คือข้อความนะครับ massage ก็คือนวดนะ อย่าใช้ผิดนะครับ replying a massage ไม่ได้นะครับ นวดกลับนะครับ ไม่ใช่นะ อันนี้คือตอบกลับ message ข้อ C เลยครับ The woman is sleeping on the couch เฮ้ย หรือว่าข้อนี้ก็ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนอนหลับอยู่นี่ แต่ว่าไม่ได้นอนบน couch นะครับคำว่า couch ก็เหมือนโซฟานั่นเองนะครับ เป็นเก้าอี้นั่งนะครับ เหมือนโซฟานะ couch ก็คือม้านั่งเก้าอี้นั่งในบ้านนะครับ อันนี้เป็นเบาะนะครับ เป็นน่าจะเป็นสปาเนาะไม่ใช่ couch นะครับ sleeping ก็จริงแต่ว่าไม่ใช่บน couch นะครับ ข้อนี้ก็ผิดไป น่าจะเป็นข้อ D ครับ คือผู้หญิงคนหนึ่งกำลังรับการนวดอยู่นั่นเองครับ ภาพนี้บ้างครับทำอะไรกันนะครับเนี่ยเห็นในภาพนี้มาฟังนะครับว่าข้อไหนน่าจะบรรยายได้ตรงที่สุดนะครับ ข้อ A บอกว่า she's downloading an application ข้อ B ครับ she's ordering at the counter หรือว่าข้อ C ครับ she's paying at the counter ข้อ D ครับ she's charging her phone รอบ 2 นะครับ ข้อ A she's downloading an application ใช่ไหม ข้อ B ครับ she's ordering at the counter หรือว่าข้อ C ครับ she's paying at the counter ข้อ D she's charging her phone รอบสุดท้ายนะครับ ข้อ A she's downloading an application ข้อ B ครับ she's ordering at the counter ข้อ C she's paying at the counter และข้อ D ครับ she's charging her phone น่าจะเป็นข้อไหนครับที่บรรยายภาพที่เห็นเนี่ยได้ถูกต้องที่สุดครับ เฉลยคือข้อ C ถูกต้องนะครับ she's paying at the counter เธอกำลังอะไรครับ จ่ายเงินอยู่ที่เคาน์เตอร์นั่นเองนะครับน่าใช่ไหม อันนี้เป็นเครื่องที่ชอบมี QR code ขึ้นแล้วก็สแกนเพื่อจ่ายเงินถูกไหมครับ ข้อ A ครับบอกว่าอะไรครับ she's downloading an application เธอกำลังดาวน์โหลดแอปอยู่ครับ ใช่ไหม ไม่น่าใช่นะครับ อันนี้ไม่น่าจะเป็นแอปให้โหลดนะ น่าจะเป็นการจ่ายเงินมากกว่านะครับข้อ B ครับ she's ordering at the counter เธอกำลังสั่งอาหารอยู่ที่หรือว่าสั่งของอยู่ที่เคาน์เตอร์ครับ ก็ไม่น่าใช่นะ อันนี้น่าจะเป็นขั้นตอนที่จ่ายเงินมากกว่านะครับ ordering ก็คือสั่งนะครับ สั่งของสั่งอาหารว่าไปนะครับ ข้อ D ล่ะ she's charging her phone เธอกำลังชาร์จมือถืออยู่ครับ ชาร์จแบบไร้สายหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีสายเห็นไหม ก็ไม่น่าใช่นะครับ ไม่น่าเป็นการชาร์จ อันนี้ไม่ใช่แท่นชาร์จนะครับ ข้อนี้ก็ไม่น่าใช่ น่าจะเป็นข้อ C นะครับ คือเธอกำลังจ่ายเงินอยู่ที่เคาน์เตอร์นั่นเองครับ ภาพสุดท้ายนะครับ เห็นอะไรบ้างนะครับ เกิดอะไรขึ้นในภาพนี้นะครับ เขาทำอะไรกันอยู่นะครับ มาฟังว่าข้อไหนบรรยายได้ตรงที่สุดนะครับ ข้อ A บอกว่า the students are taking the exam ใช่ไหม ข้อ B ครับ the students are waiting in line ข้อ C ครับ the students are having fun หรือว่าข้อ D the students are in the classroom ใช่ไหมครับ อีกรอบนะครับ ข้อ A the students are taking the exam ข้อ B ครับ the students are waiting in line ข้อ C ครับ the students are having fun ข้อ D the students are in the classroom สุดท้ายนะครับ ข้อ A the students are taking the exam ข้อ B ครับ the students are waiting in line ข้อ C the students are having fun ข้อ D ครับ the students are in the classroom ข้อไหนน่าจะบรรยายภาพนี้ได้ตรงที่สุดครับ เฉลยคือข้อ D ใช่หรือเปล่าครับ ไม่ใช่เป็นข้อ B นะครับThe students are waiting in line นะครับ แปลว่าพวกนักเรียนเนี่ยกำลังต่อแถวกันอยู่นะครับin line ก็แปลว่าเข้าแถวนะครับกำลังรอแถวเพื่ออะไรบางอย่างนะครับ อาจจะรอไปกินข้าวรอเข้าห้องเรียน อะไรก็แล้วแต่นะครับ เห็นสังเกตไหมเขายืนรอต่อแถวกันนะครับ คือ waiting in line นั่นเอง ข้อ A บอกว่าอะไรครับ ข้อ A บอกว่า the students are taking the exam นักเรียนกำลังทำข้อสอบอยู่นะครับ ไม่ใช่เนาะ อันนี้อยู่ข้างนอกนะครับ ไม่ใช่แน่นอน อาจจะเพิ่งมาด้วยซ้ำเนาะ เพราะว่ามีเป้อยู่ที่ตัวใช่ไหม อาจจะเพิ่งมาถึงนะครับ อาจจะรอเข้าห้องเรียนอยู่นะครับ ข้อ C ล่ะ The students are having fun นักเรียนกำลังสนุกสนานอยู่ครับกำลังมีความสุขอยู่ใช่ไหม <laughs> ดูท่าแล้วแต่ละคนแบบโคตรเบื่อนะครับทำไมไม่เข้าไปสักทีนะครับ รอแถวมันน่าเบื่อนะผมก็ไม่ชอบต่อแถวนะครับ ถ้าร้านไหนคนเยอะๆเนี่ยไม่กินนะครับ ก็กลับบ้านเลยนะครับ ช่างมันนะครับ อร่อยแค่ไหนก็ตาม ไม่ชอบต่อแถวนะครับ โอเค ข้อ D ครับ The students are in the classroom นักเรียนกำลังอยู่ในห้องเรียนครับ ใช่ไหม ไม่ใช่นะ อันนี้อยู่นอกโรงเรียนนะครับ อยู่ข้างนอกนะครับ ไม่ใช่ในห้องเรียนนะครับ ข้อนี้ก็ไม่น่าใช่ ข้อ B นะครับ นักเรียนกำลังต่อแถวอยู่นั่นเองครับ เป็นยังไงครับ ตอบถูกกี่ข้อครับ พิมพ์บอกคะแนนในคอมเมนต์ได้นะครับ ไม่ต้องกลัวผิดนะครับ ไม่ต้องกลัวที่จะใช้ผิดใช้ไม่เก่งนะครับ เรากำลังฝึกอยู่ครับ คนที่เขาเก่งเนี่ยเขาก็ผ่านจุดนี้มาแล้วนะครับ จุดที่ตอบผิด พูดผิดใช้ผิดนะครับ เราแค่ขำๆไปกับมัน แล้วก็พยายามต่อไปนะครับ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอนะครับ พี่ตูนบอกมานะครับ โอเค แบบฝึกหัดท้ายบทนะครับคำนี้ออกเสียงไงครับ คุ้นๆไหมครับแปลว่าทำงานนะ ระหว่างข้อ A ครับ worked หรือว่าข้อ B ครับ work it สังเกตว่ามี ed เห็นไหม ข้อ A ครับ worked หรือว่า work it อ่านยังไงครับ worked or work it พิมพ์ตอบในคอมเมนต์นะครับ ถ้าเกิดคิดว่าเป็น worked ก็พิมพ์ A ถ้าเกิดคิดว่าเป็น work it ก็พิมพ์ B นะในคอมเมนต์นะครับ เหมือนเดิมไม่ต้องกลัวผิดนะครับ ตอบมาเลย ให้เรากล้าที่จะตอบ กล้าที่จะใช้ด้วยความมั่นใจนะครับ ผิดก็ผิดทำไมอ่ะ เรามีสิทธิ์ที่จะใช้ไง มีสิทธิ์ที่จะพูดผิดได้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ โอเค ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ